ปาด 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 พี่น้อง มันแกว ปาด เบิ่งหัวใหญ่หัวเตี้ยแท้พี่น้อง <laughs> มันแกวพี่น้อง สมชื่อแล้วเนี่ย มันแกวมันเทศพี่น้อง มันเทศยักษ์หัวแม่พี่น้อง สองหัวล้นหม้อหนึ่งพุ้นต้นนี่ ปาด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เปิด มันแกวหวานใจปลูกอยู่หนองนาโมเดลพี่น้อง ปาด ลาวไปลอยกู้มา บ่คิดว่ามันสิหัวใหญ่เร็วปานนี้ พี่น้อง เอาหัวกลมๆ ก็มีพี่น้อง ปาด พุ้นน่ะ ปาด เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาไป <laughs> กู้ เดี๋ยวพาไปขุดมันแกวพี่น้อง ไปขุดมันแกว อยู่หนองนาโมเดลพี่น้อง ปาด เฮ็ดไหนสิกินเบิดล่ะเนี่ย หวานใจเฮ็ดจังได๋สิกินเบิด เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ เอาไปต้อนพี่ต้อนน้อง <laughs> ปันกันอยู่ปันกันกินพี่น้อง บ่ได้ปันกินกันเนาะ เอาไปปันกันกินพี่น้อง มาเด้อ ไผอยากกินมันแกว หัวใหญ่ๆ โตๆ อยากแซ่บอยากนัวก็มาเข้าครัว หรือบ่ก็ไปขุดไปกู้เอาอยู่หนองนาโมเดล ฮักหลายพี่น้อง ปาดพี่น้อง ปาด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  แตงไทย แตงไทย แตงไทยกับ มันแก้วพี่น้อง มันแก้วมันเทศพี่น้องเบิ่งโอ้ยหัวละโล2 กิโลพี่น้อง สายพันธุ์แครอท เบิ่งพี่น้องโอ้ย หนึ่งหัวเดียว กินสามขั้วกับบ่เบิดพี่น้อง ดับเบิ้ลบิ๊กเลยนี่ บ่แม่นว่าโพดเด้พี่น้อง พูดน่ะหัวละโล2 กิโลกว่าก็มีพี่น้อง เนี่ยแตงไทย มันแก้ว โคกหนองนาโมเดล หวานใจเพิ่นไปขุดมามื้อนี้พี่น้อง เป็นตาสะออนบ่เป็นตาเอาแนวเอาพันธุ์มันบ่ มาเด้อมาเอาแนวเอาพันธุ์มันเด้อ กับฮักหลายนี่ เว้ยเป็นตาสะออนพี่น้อง คือสินึ่งแซ่บเนาะคือสิเฮ็ดหวานอร่อย อยากได้เฮ็ดหวานอยากได้ไปนึ่งกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เป็นตาสะออนมาหาฮักหลายเด้อพี่น้อง มาเอาไปอยากไปกินนำกัน บ่ได้แพงบ่ได้ ซื้อได้ขายปันแจกแบ่งกันพี่น้องปันกันกิน บ่แม่นปันกินกัน <laughs> โอ้เทวดาก็มา เอาเทวดา <laughs> โอ้เจ้าของสวนพี่น้องนี่เจ้าของสวนเอาเจ้าของสวนยิ้มหวานๆหน่อยสิคะ ยิ้มหวานๆโอ้โห ปลูกยังไงนี่ ปลูกยังไงเอาไหนไหนไหนลองสาธิตให้ฟังที่ปลูกยังไงเนี่ยปลูกอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใส่ปุ๋ยแล้วฝังลงไป
เหรอโอ้โห
ไหน
<laughs> อ่ะ ไหนไหน
นี่
โอ้โห เขาปลูกง่ายๆ เขาปลูกง่ายๆเลย
ปลูกง่ายๆแต่มีต้นพริกนะ
ปลูกทั้งพริกทั้งข่าหอมตะไคร้อะไรมีครบเบิดพี่น้อง อยู่โคกหนองนาโมเดียวพี่น้องนี่แหละเจ้าของเพิ่น พุ่นเทวดาน้อย มื้อนี้ก็ไปหน้านำกันพี่น้อง <laughs> เอานายอย่าไปขึ้นรถนะมาลงมาลูก รถจะล้มนะลูกมา มา มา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  ครับผม โอ้ บอนกะสวยพี่น้อง เนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
บ้านถาวร
โรงเรียนบ้านถาวรพี่น้องอยู่ชั้นไหนเราอ่ะ
อยู่ชั้น 3
โอ้พี่น้อง <laughs>
ดูข้างนอกหน่อย
เอาเทวดา เอาท่านเทวดาเมนเนี่ย เทวดาท่านจะไปไหนครับเนี่ยไปแล้วพี่น้องอาลาน <laughs> โอ้ยมาอีกแล้วโผล่อีกแล้วเดี๋ยว
เทวดา
ว้า
เทวดาน้อย
<laughs>
เทวดาน้อยเทวดาน้อยเล่นรถ
เอาพี่น้อง มาเอาไปเฮ็ดบงเฮ็ดหวานกินเด้อพี่น้อง สันปันแบ่งกันพี่น้องมีหยังกับปันกันกินพี่น้อง มาเด้อ มาเอา มันแก้วมันตะเภาไปเฮ็ดหวานเอาแตงไทยไปเฮ็ดหวานกินกันพี่น้อง เสียบเสียบหัวใหญ่ๆใส่บิ๊กบิ๊ก เอา มาเด้อฝ่ามาเด้อ มาซาบ่เห็นใจเด้อพี่น้อง <laughs>